พื้นรอบบ้านทรุดเกิดจากสาเหตุอะไร เชื่อว่าหลายคนกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ ตัวบ้านฉันก็ปกติดีไม่ได้เป็นอะไร แต่ทำไมพื้นรอบบ้านฉันถึงทรุด แบบนี้จะเป็นอันตรายกับตัวบ้านหรือเปล่า ปัญหาบ้านทรุดส่วนใหญ่มักเกิดกับบ้านที่ถมที่ดินแล้วสร้างเลย หรือโครงการบ้านจัดสรรที่เอานาข้าวหรือนากุ้งมาทำบ้านจัดสรร รีบถมดินโครงการโดยไม่ได้บดอัดเพื่อที่จะต้องการเปิดโครงการได้ไว และไม่รอให้ดินแน่นตัว ก็รีบขึ้นโครงการบ้านจัดสรรเพื่อแข่งกับดอกเบี้ย และโครงการจัดสรรส่วนใหญ่มักทำพื้นชั้นที่หนึ่งอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบห้า เซน เมื่อหักลบกับบันไดหน้าบ้าน สองถึงสาม ขั้นและพื้นโรงจอดรถ จะทำให้ได้ระดับดินอยู่ที่ท้องคานชั้นที่หนึ่ง เมื่อตัวดินทรุดในอนาคตก็จะทำให้รอบบ้านนั้นเกิดโพรง และนี่คือปัญหาของการสร้างบ้านชั้นที่หนึ่งต่ำทำให้ระดับดินอยู่เสมอกับตัวบ้าน เมื่อดินถมใหม่ทรุดก็เกิดโพรง และเมื่อใดที่เจ้าของบ้านเทคอนกรีตรอบบ้านโดยไม่มีโครงสร้างรองรับ รวมไปถึงโรงจอดรถที่วางพื้นบนดิน เมื่อดินทรุดแผ่นคอนกรีตที่เกาะอยู่กับตัวบ้านแต่ไม่มีโครงสร้างก็จะหลุดลงมา การยุบตัวจะเกิดขึ้นเรื่อยๆจนกว่าดินจะแน่น เมื่อดินแน่นแล้วจึงค่อยหาวิธีการปิดโพรงแบบถาวรจะดีกว่า ต่อไปเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการสังเกตฐานรากหรือเสาเข็มทรุด หากรอยร้าวที่ผนังมีความกว้างมากกว่า หนึ่งมิลลิเมตรและมีความยาวอย่างต่อเนื่อง สันนิษฐานว่าฐานรากหรือเสาอาจจะมีการทรุดตัว โดยจะเกิดขึ้นกับฝั่งที่ตั้งฉากกับรอยร้าว หากเกิดรอยร้าวแบบนี้ให้รีบปรึกษาวิศวกรโดยเร็วที่สุด